กรชายหนุ่มวัยยี่สิบหกใบหน้า หล่อเหลาคิ้วเข้มตา คุมผิวแทนแบบคนเคยทำงานกลางแจ้ง แต่หากใครได้รู้จักจริงๆ จะรู้ว่าเขาเป็นคนขี้เกียจ โดยสันดานทำงานไม่ได้นาน ทำที่ไหนก็ลาออกบ้างก็โดนไล่ออกเพราะนอนหลับในเวลางาน แต่สิ่งที่กรมี คือ ปากหวานและเสน่ห์แรง เขาพูดจา คล่องแคล่วยิ้มพิมพ์ใจ ถ้าจีบใครไม่ติดอย่างน้อยก็ได้ข้าวฟรีสักมื้อ แม้จะขี้เกียจแต่กรก็มีความฝันอยากรวย อยากมีรถหรู มีบ้านหลังใหญ่ และใส่นาฬิกาหลักแสนโดยไม่ต้องเหนื่อย ทำงานเขามักพูดกับเพื่อนว่า หน้าตากูระดับพระเอกละคร ทำไมต้องเหนื่อยแบกปูนวะ รอเมียรวยดีกว่า สบายกว่าตั้งเยอะ แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็ส่งคนที่กรเฝ้ารอมาให้ กรกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในชนบทหลังจากล้มเหลวในเมืองกรุง เขาเดินเซเซเข้าตลาดนัดช่วงบ่ายแดดร้อนจัด เดินไปก็หยอดสาวแม่ค้าไปเรื่อยด้วยรอยยิ้มประจำตัว ตาเขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลงจากรถเบนซ์คันหรูสีดำเงาวับ มีคนขับเปิดประตูให้ เธอคือ แม่สมใจ หญิง ไม้วัยห้าสิบปลายปลายผิวขาวสะอาดใบหน้า แม้จะมีรอยย่นแต่ก็แต่งตัวดี กลิ่นน้ำหอมแพง ลอยแตะจมูกตั้งแต่ห้าเมตรแรก แม่สมใจเป็นเจ้าของสวนผลไม้ใหญ่ที่สุดในอำเภอทุเรียนกว่า หนึ่งร้อยไร่ส่งออกไปจีน เธออยู่บ้านไม้หลังโต สไตล์ไทยผสมโมเดิร์น มีคนงานนับสิบ มีรถยุโรปสามคันในโรงจอด และคนรับใช้สองคนประจำบ้าน เธอเดินนำด้วยจริตของคน เคยมีชีวิตดีมาตลอดตามหลังด้วยผู้ช่วยสาวที่หอบถุงของพรุงพรัง ระหว่างเดินกระเป๋าถือแบรนด์เนมหรูใบหนึ่ง หล่นลงพื้น โดยไม่มีใครสังเกต ก่อนรีบสาวเท้าเข้าไปเก็บอย่างว่องไว มือหยิบขึ้นมาก่อนจะเงยหน้าขึ้น ภาพที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจสะดุด แม่สมใจหันกลับมาพอดีสบตาเขาอย่างแปลกใจ ใบหน้าภายใต้เครื่องสำอางบางเบาช่าง ดูมีเสน่ห์ล้ำลึกกลิ่นน้ำหอมราคาแพงอ่อนๆ ลอยแตะจมูกเขาในทันที ของตกครับพี่ ก่อนยื่นกระเป๋าคืนให้พร้อมส่งยิ้มละลายใจ แม่สมใจชะงักไปเล็กน้อย มองใบหน้าหล่อเข้มของเขาแล้วเลิกคิ้วขึ้น พี่งั้นเหรอ เธอหัวเราะเบาๆ ก็พี่ดูยังสาวอยู่เลยครับ จะให้ผมเรียกว่า ป้า มันก็ไม่กล้าครับ กรพูดพร้อมทำเสียงนุ่มนวลอย่างเป็นธรรมชาติ เล่นเอาแม่ค้าข้างๆหัวเราะคิก แม่สมใจรับกระเป๋ามาอย่างมีมารยาท แต่สายตายังจับจ้องกรด้วยความสนใจ ชื่ออะไรจ๊ะเรา ผมชื่อกรณ์ครับ ถ้าพี่สมใจไม่ว่าอะไร ผมขอเลี้ยงกาแฟตอบแทนรอยยิ้มเมื่อกี้ได้ไหมครับ เขายิ้มตาหยียกคิ้วเล็กน้อยแบบคนมีชั้นเชิง แม่สมใจ หัวเราะพรืดอย่างอดไม่ได้ ปากหวานแบบนี้ระวังโดนแม่บ้านแถวนี้จับกินนะ ไม่กลัวครับ ผมยอมโดนกินถ้าคนกินสวยและใจดีแบบพี่สมใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่หญิงม่ายผู้มั่งคั่งกับชายหนุ่มปากหวานได้รู้จักกัน หลังจากวันนั้นกรกับพี่สมใจเริ่มเจอกันบ่อยขึ้น จากแค่กินกาแฟก็กลายเป็นนั่งรถเบนซ์ไปกินข้าวร้านหรู จากแค่ไปช่วยถือของ ก็กลายเป็นนั่งหัวเราะในศาลาริมสวนผลไม้ กรใช้ปากหวานและหน้าตาหล่อเหลาละลายใจ พี่สมใจได้ไม่ยาก พี่สมใจรู้ไหม ผมไม่เคยเจอใครที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากอยู่ที่ใครสักคนแบบนี้เลย อืม ปากแบบนี้ถ้าไม่หล่อก็คงโดนด่าไปแล้ว พี่สมใจยิ้มแต่หัวใจกลับพองโตอย่างประหลาด วันหนึ่ง เธอลองเอ่ยปากชวนไปช่วยงานในสวนผลไม้ของตัวเอง วันเสาร์นี้พี่จะเข้าไปดูสวนถ้ากรไม่ติดอะไร อยากให้ไปด้วยกันไปช่วยพี่ดูคนงานหน่อย กรไม่รอช้า รีบพยักหน้า ได้เลยครับพี่ ผมถนัดงานสวนอยู่แล้ว ไม่กลัวแดดครับ วันนั้นแดดแรงจัดทุเรียนในสวนกำลังออกลูกอ่อน พี่สมใจพากรเดินตรวจงานตั้งแต่เช้า เขาเดินตามเธอทุกฝีก้าวยกของลากปุ๋ยขุดหลุม และช่วยช่างซ่อมระบบน้ำหยดโดยไม่บ่นสักคำ เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง แต่เขายังยิ้มและหยอดคำพูดน่ารักน่ารักให้พี่สมใจหัวเราะเป็นระยะ ทำงานกับพี่ผมรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านเลยครับ อบอุ่นดี คนงานในสวนเริ่มพูดคุยพากันแซว คุณกอนี่ ขยันจังเจ้านายจะหลงจนลืมทุเรียนแล้วมั้ง ฮ่าฮ่า หลายวันผ่านไปกรกลายเป็นคนคุ้นหน้า คุ้นตาในสวนของพี่สมใจ เขามาช่วยงานบ่อยขึ้น บางวันก็อยู่ยันเย็นค่ำ ช่วยงานสารพัดโดยไม่อิดออด แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่รอยยิ้มของเขาก็ยังไม่เคยหายไปจากใบหน้า พี่สมใจเริ่มรู้สึกว่าสวนของเธอดูมีชีวิตขึ้นอย่างประหลาดตั้งแต่เด็กหนุ่มคนนี้ก้าวเข้ามา วันหนึ่งฝนตกหนักตั้งแต่บ่ายคล้อยลมแรงจนคนงานต้องรีบเก็บของหนีฝนก่อนวิ่งตากฝน ช่วยคนงานอีกแรงทั้งหอบผ้าใบเก็บสายยาง ขนของเข้าร่มจนเสื้อเปียกแนบตัว เมื่อฝนซากรเดินขึ้นมานั่งที่ระเบียงบ้านใหญ่ หน้าตาเปียกโชกเสื้อ แนบไปกับตัว จนเห็นแผงอกลางเสื้อบางๆ พี่สมใจยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้ามาพร้อมผ้าขนหนูผืนใหญ่ในมือ เอามา จะได้ไม่เป็นหวัด เธอยื่นผ้าให้กรรับไปพร้อมรอยยิ้มขอบคุณ แต่แทนที่จะเช็ดตัวเขากลับนั่งเฉย ถ้าพี่สมใจเช็ดให้ ผมจะดีใจมากเลยครับ คำพูดแสนหวานปนหยอกเย้าทำให้หญิงวัยห้าสิบกว่าหน้าแดงวูบวาบทั้งที่ปกติเข้มแข็งนัก เธอนั่งลงข้างเขา ยกผ้าขึ้นเช็ดหัวให้เบาๆ กลิ่นฝนปนเหงื่ออ่อนๆ ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศเย็นชื้น แต่กลับรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาด ก่อนเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ แล้วพูดเสียงนุ่ม พี่ดูแลผมดีขนาดนี้ ผมจะไปไหนได้อีก คำพูดนั้นมันไม่ใช่แค่ประโยคเล่นๆ แต่มันเหมือนอะไรบางอย่างสะกิดในใจของเธอ ระหว่างเสียงฝนที่ยังพรำเบาๆ และบรรยากาศเงียบสงัดของสวนกร ค่อยๆโน้มหน้าเข้าหา และพี่สมใจก็ไม่ได้พลหนี ค่ำคืนนั้นทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างลึกซึ้ง เงียบงันและอ่อนโยน ไม่มีคำพูดใดเอ่ย หลังจากนั้นมีแค่เสียงหัวใจที่เต้นดังอยู่ในอกของทั้งสองฝ่าย เช้าวันถัดมา ขณะกรช่วยปอกผลไม้อยู่ในครัว พี่สมใจเดินเข้ามาหยุดข้างหลังเงียบๆแล้วพูดเบาๆ กร ถ้าจะอยู่ตรงนี้ต่อไป พี่ก็ไม่ว่าอะไรนะ กรหันมา เห็นแววตาที่จริงจังของหญิงตรงหน้า เขายิ้ม ผมก็ไม่อยากไปไหนอยู่แล้วครับพี่ แม้จะไม่มีพิธีการใด ไม่มีคำประกาศใดต่อสังคม แต่หัวใจของพี่สมใจก็รู้ว่า เธอเปิดบ้านและเปิดใจให้กับกรอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้ว เธอเคยบอกกับตัวเองว่า ความรักวัยนี้คงไม่มีอีกแล้ว แต่กรทำให้เธอเชื่อใหม่อีกครั้ง ว่าความสุขอาจกลับมาในวัยห้าสิบปลายๆได้จริง และในขณะที่เธอจ้องมองแผ่นหลังของเขา ขณะเดินเอานมมาให้ พี่สมใจก็พึมพำกับตัวเองเบาๆ ถ้าเป็นไปได้ ขอให้เขาอยู่แบบนี้ไปนานๆก็พอ และนับจากวันนั้น ชายหนุ่มจากห้องเช่าในเมืองก็กลายเป็นคนของบ้านสวน บ้านหลังใหญ่กลางสวนทุเรียนนั้น เป็นบ้านไม้สักสองชั้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางพื้นที่สวนหลายสิบไร่ ตัวบ้านถูกออกแบบอย่างประณีต หลังคาทรงปั้นหยามุงกระเบื้องเกล็ดไม้ หน้าต่างกระจกบานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติ พร้อมระเบียงกว้างที่สามารถมองเห็นทุเรียนที่เรียงรายเขียวขจีไกลสุดลูกหูลูกตา ภายในบ้านตกแต่งอย่างหรูหรา เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นทำจากไม้สักแกะสลักลายไทยละเอียดงดงาม มีโซฟาหนังวัวแท้สีน้ำตาลเข้มจากอิตาลี และโคมไฟระย้าแวววาวจากยุโรป แอร์เย็นฉ่ำทุกห้อง รวมถึงห้องน้ำหรูหราขนาดใหญ่ที่มีอ่างจากุซซี่ ซึ่งใหญ่กว่าห้องเช่าหลังสุดท้ายที่กรเคยอยู่เสียอีก กรยืนมองทุกอย่างด้วยตาเบิกกว้าง จากชีวิตติดหนี้ที่ต้องทำงานก่อสร้าง แบกของส่งข้าวถึงวันนี้ เขากำลังยืนอยู่บนพื้นหินอ่อนแท้ของบ้านพี่สมใจ ชีวิตของกรเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่กรไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องการวางตัว เขาตื่นเช้ากว่าทุกคน ลุกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน พอแดดเริ่มแรงก็เดินเข้าสวนไปช่วยคนงาน ทั้งยกปุ๋ย ขุดดิน แบกของ บางวันถึงขั้นลงมือล้างห้องน้ำเอง คำพูดของเขาอ่อนหวานเสมอ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ในฐานะผู้ชายของพี่สมใจนะครับ ผมอยู่ในฐานะลูกน้องคนหนึ่งที่อยากตอบแทนคนมีพระคุณ คำพูดแบบนี้ทำให้พี่สมใจยิ่งหลงรักเข้าไปใหญ่ แต่โลกใบนี้ไม่มีความลับอยู่ได้นาน ที่ตลาดในตัวอำเภอ เสียงซุบซิบเริ่มแว่วมา ไอ้กรนั่นใช่ไหมที่มาอยู่บ้านสมใจ ใช่แล้ว หน้าตาก็ดีหวานหยดย้อยเลยล่ะ แต่ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ ขยันแบบนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของมันหรอก ฉันเคยเห็นมันตอนอยู่ห้องเช่า ขี้เกียจจนเจ้าของห้องไล่แทบทุกเดือน ฉันว่ามันหวังอะไรบางอย่างมากกว่าแค่ความรัก แม่ค้าคนหนึ่ง หัวเราะหยัน หวังมรดกละไม่ว่า แม่สมใจรวยขนาดนั้น ใครได้เป็นเมีย นี่สบายยันลูกบวช เสียงซุบซิบเหล่านี้ลอยไปถึงหูคนสวนบางคนและสุดท้ายก็มากระทบเบาๆที่พี่สมใจ แต่เธอยังไม่เอ่ยปากพูดอะไร เธอยังเลือกที่จะเชื่อ เชื่อในรอยยิ้มอ่อนโยนของกร แต่เธอไม่รู้เลยว่า กรไม่ใช่ผู้ชายที่ยอมเหนื่อยฟรี ทุกคำพูดหวาน ทุกการสัมผัสและทุกการยอมตามใจพี่สมใจ ล้วนมีราคาซ่อนอยู่ ในสายตาคนอื่น เขาคือผู้ชายที่โชคดีได้อยู่บ้านหลังโต มีรถขับ มีเงินใช้ และยังได้ภรรยาฐานะดีที่หลงรักเขาหมดหัวใจ แต่ในความคิดของกร เขาคือคนที่กำลังลงทุน ลงทุนด้วยร่างกายและความอดทน บ้านไม้สองชั้นสไตล์ไทยผสมโมเดิร์นหลังนั้น เปรียบเสมือนสวรรค์บนดินของเขา ลมเย็นโชยเอื่อยผ่านระเบียงไม้ขัดมัน หอมกลิ่น ดอกไม้อ่อนๆ แอร์เย็นฉ่ำในทุกห้อง หรูหราจนแทบลืมไปว่า ครั้งหนึ่ง เขาเคยนอนขดตัวอยู่ในห้องเช่าคับแคบกลางเมือง ในสวนร่มรื่นเต็มไปด้วยผลไม้หลากชนิด มีทั้งคนงาน คนสวน และแม่บ้าน ที่เรียกเขาด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่า คุณกรณ์ ชีวิตของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ราวกับหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอีกใบ และสิ่งที่เขาต้องจ่ายเพื่อแลกกับทุกอย่างนี้ ก็มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ทำให้พี่สมใจมีความสุข ไม่ว่าในห้องนอนหรือห้องอาหาร เขาทำได้หมดและทำได้ดีเสียด้วย ยามเช้า ก่อนลุกขึ้นก่อนใครในบ้าน เขาเดินอย่างเงียบเชียบไปยังครัว เตรียมน้ำร้อน ชงกาแฟกลิ่นหอมละมุนในถ้วยใบโปรดของพี่สมใจ เขายกแก้วนั้นมาวางลงบนโต๊ะอย่างเบามือ ก่อนโน้มตัวลงเล็กน้อย ส่งยิ้มหวานจนตาหยี แล้วกระซิบด้วยเสียงอ่อนโยน กาแฟสำหรับคนสวยครับ คำพูดนั้นคล้ายจะลอยละล่องไปพร้อมกลิ่นกาแฟ ยามเช้าอบอุ่น อ่อนโยน และทำให้หัวใจของหญิงวัยห้าสิบปลายเต้นแรงได้ราวกับรักแรก ไม่มีใครรู้ว่า รอยยิ้มละลายใจที่เขาใช้ประจำทุกเช้า เคยถูกซักซ้อมอยู่หน้ากระจกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และในยามค่ำคืน เขาก็ยังไม่หยุดให้บริการ หมอนนุ่ม ผ้าห่มอุ่น และอ้อมกอดที่แน่นด้วยความรัก ปลอมๆ เสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู คืนนี้พี่อยากได้แบบไหน บอกมาเลย ผมพร้อมจัดเต็ม เพื่อคนสำคัญของผม พี่สมใจยิ้มทั้งหน้าและตา ราวกับกลับไปเป็นสาววัยแรกแย้มอีกครั้ง เธอไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังคำพูดหวานๆและสัมผัสอบอุ่นเหล่านั้น คือบทละครที่กรฝึกเล่นจนคล่อง บทของสามีตัวอย่างที่หวังเพียงรางวัลตอนจบ เขาเอาอกเอาใจพี่สมใจทุกทาง ยอมฟังเธอบ่นเรื่องราคาผลไม้ เรื่องคนงาน เรื่องฝนฟ้าไม่ตก ต้องตามฤดูกาลราวกับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในโลก พาเธอไปดินเนอร์หรูทุกสัปดาห์ จูงมือไปเดินเลือกกระเป๋ารองเท้าน้ำหอมอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย แม้เขาจะเบื่อแทบหลับในร้าน แต่รอยยิ้มและแววตาหวานละมุนกลับไม่มีขาด และในวันที่เธอกลับมาจากสวนด้วยใบหน้าอ่อนล้า ก่อนจะนั่งลงข้างๆ ลูบเส้นผมของเธอเบาๆ แล้วกระซิบชิดใบหูด้วยเสียงทุ้มต่ำ พี่ครับ พี่รู้ไหมว่าอายุพี่ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผมเลย ผมมีความสุขจริงๆทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้พี่ ถ้อยคำเหล่านั้น ฟังดูแสนจริงใจ จนหญิงใดก็ยากจะต้าน และกรก็รู้ดีว่าคำพูดพวกนี้มีฤทธิ์ยิ่งกว่ายาเสน่ห์ พี่สมใจหลงเขาหมดหัวใจ หลง ไม่ใช่แค่ในความคิดหรืออารมณ์ แต่หลงลึกลงไปถึงทุกอนูของร่างกาย ทุกสัมผัส ทุกจูบ ทุกคืนที่หลับตาอยู่ในอ้อมแขนของเขา และนั่นแหละ คือช่องโหว่ที่กรหมายตาไว้ตั้งแต่ต้น เมื่อเวลาผ่านไป พี่สมใจยิ่งรักเขามากขึ้น จนเชื่อใจหมดใจ กรจึงเริ่มพูดเรื่องอนาคตให้เธอฟัง ผมอยากเป็นสามีพี่อย่างถูกต้องนะครับ จดทะเบียนสมรสเถอะ ผมจะได้ดูแลพี่เต็มที่ ไม่ใช่ในฐานะคนอยู่ด้วย แต่ในฐานะผัวเมียจริงๆ คำพูดนั้นทำเอาพี่สมใจน้ำตาไหล เธอพาเขาไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอในเช้าวันจันทร์ พร้อมแจ้งพนักงานที่ดินให้เริ่มจัดการเอกสารแบ่งครึ่ง ในกรณีเธอเป็นอะไรไป กรยิ้มรับอย่างสุภาพ ขณะในใจแอบนับถอยหลัง นับจากวันนั้นเขาเริ่มลงมือช้าๆ ทุกคืน ก่อนนอนเขาจะชงน้ำอุ่นผสมน้ำสมุนไพรให้พี่สมใจดื่ม เขาอ้างว่าเป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจที่หมอแนะนำมา อันนี้ดีจริงๆนะ พี่ดื่มแล้วหลับสบายไม่มีความดัน ไม่มีเหนื่อยแน่นอก แต่แท้จริงแล้ว เขาแอบผสมสารบางอย่างที่ได้มาจากแหล่งลับๆ ยาชนิดที่ค่อยๆกัดกร่อนหัวใจทำให้เต้นผิดจังหวะ แต่ไม่เร็วพอจะให้ตายทันที มันค่อยๆสะสมเหมือนพิษในน้ำหวาน พี่สมใจไม่สงสัยเลย เธอแค่ยิ้มและพูดซ้ำๆ กรรักพี่ขนาดนี้ พี่คงตายตาหลับแล้ว ในแต่ละคืน กรยังคงมีสัมพันธ์กับเธอบ่อยครั้ง แต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย แม้แต่นิด สำหรับเขามันคือ หน้าที่ที่ต้องทำให้เธอไว้ใจ ถ้าพี่ตายตอนมีความสุขจะไม่มีใครสงสัยเลย เขาคิดในใจขณะลูบผม เธอที่หลับตาพริ้มในอ้อมแขน เวลาผ่านไปแปดเดือน นับจากวันที่พี่สมใจพาเขาไปจดทะเบียนสมรส บ้านไม้สไตล์ไทยโมเดิร์นหลังใหญ่ ยังคงเปิดแอร์เย็นฉ่ำและเงียบสงบ แต่ในความเงียบนั้นกลับซ่อนเสียงหัวเราะเยาะของโชคชะตาไว้เต็มห้อง กรยังคงทำตัวเป็นสามีที่ดีต่อหน้าทุกคน ขยันลงสวนตอนเช้าทำอาหารให้ภรรยา กลางวันก็พาเธอไปตลาด พอเย็นกลับบ้านก็ยังมีแรงนวดขา ยามค่ำคืนเขาก็ยังปรนเปรอไม่ให้เธอขาด แต่เบื้องหลังเขามีผู้หญิงอีกคน เธอชื่อเมย์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สาวผิวขาวหุ่นดีหน้าเป๊ะ ที่กรเจอตอนออกไปซื้อของในเมือง เมย์ไม่ได้รู้เลยว่าเขามีเมียแก่ กรแค่บอกว่าเป็นนักธุรกิจที่มีสวนผลไม้ และเป็นโสดที่กำลังเหงา เมย์เป็นเหมือนรางวัลของชีวิตผมเลย ผมรักเมย์นะครับ เมย์หลงเขาลงหน้าหล่อๆกับคำพูดหวานๆ และกระเป๋าแบรนด์เนมที่เขาซื้อให้ ในสายตาเธอกรคือชายอบอุ่นสุภาพและรวยมาก กรแอบนัดเมย์ตามรีสอร์ทเงียบๆ ในตัวเมืองสัปดาห์ละครั้ง ระหว่างทางกลับบ้านเขามักจะนั่งยิ้มกับตัวเอง ไม่นานหรอก พอพี่สมใจตาย ฉันก็จะพาเมย์มาอยู่แทน ขณะที่แผนของเขาก็ค่อยๆเดินหน้า เขายังชงน้ำสมุนไพรให้สมใจดื่มทุกคืน ช่วงหลังเธอเริ่มเหนื่อย ง่ายใจสั่นบ่อย แต่ไม่ยอมไปหาหมอ เพราะเธอไว้ใจ กรและเชื่อว่าสิ่งที่เขาให้คือสิ่งที่ดีที่สุดกรยังแกล้งเป็นห่วงคอยประคองเธอ ลูบหลังเวลานั่งดูทีวีแล้วเธอไอ บีบมือนุ่มๆแล้วพูดว่าไม่ต้องกลัวนะพี่ผมอยู่ตรงนี้เสมอเธอยิ้มตอบทั้งน้ำตาบอกว่าไม่เคยมีผู้ชายคนไหนรักเธอเท่านี้มาก่อน แต่กรกลับมองไปที่นาฬิกาในใจ นับถอยหลังทุกคืน อีกไม่นาน หัวใจพี่ก็จะวายและผมจะร้องไห้หน้าศพพี่อย่างสมจริงที่สุด จากนั้นทุกอย่างในบ้านหลังนี้จะกลายเป็นของผมทั้งหมด เขาเฝ้ารอวันนั้นเหมือนรอถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบ่งใคร และไม่ต้องแสดงละครกับผู้หญิงแก่ทุกคืนอีกต่อไป จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งขณะฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องลั่นสะเทือนขอบฟ้า ก่อนขับรถเก๋งคันหรูคันเดิมกลับจากตัวเมืองหลังเพิ่งพาเมย์ไปกินข้าวที่ร้านอาหารเปิดใหม่ เขายังไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นมื้อสุดท้าย และคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของชีวิต ล้อรถสะบัดเมื่อลงเนินถนนลื่นเพราะฝนตก รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟข้างทางแล้วกลิ้งคว่ำหลายตลบเสียงเหล็กเสียดสีกับพื้นถนน เสียงกระจกแตก เสียงร่างของชายหนุ่มที่เคยวาดฝันถึงเงินล้าน กระแทกกับเบาะรถอย่างรุนแรง กรเสียชีวิตทันทีข่าวการเสียชีวิตของกรแพร่กระจายออกไปรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่งชาวบ้านพากันซุบซิบกันทั้งตลาดและทั่วหมู่บ้านไม่มีใครคาดคิดว่าชายหนุ่มหน้าตาดีอย่างกรที่เพิ่งแต่งงานกับแม่สมใจได้ไม่ถึงปีจะจากไปอย่างกระทันหันในอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเช่นนั้น บางคนกระซิบกับเพื่อนข้างๆเสียงเบา เห็นว่าเพิ่งแต่งกันไม่เท่าไหร่เองตายซะแล้วกรรมของเขาละมั้ง บางคนพูดพร้อมถอนหายใจน่าสงสารแม่สมใจนะอยู่ดีๆก็ต้องมาเป็นม่ายอีก ผัวก็เด็กกว่าตั้งเยอะเช้าวันงานศพในศาลาวัดของหมู่บ้าน แม่สมใจแต่งชุดดำสนิทนั่งอยู่หน้าโลงศพของกรด้วยสีหน้าหม่นหมองดวงตาแดงช้ำเหมือนผ่านการร้องไห้มาทั้งคืนเธอสะอื้นเสียงเบาสองมือยกขึ้นเช็ดน้ำตาเป็นระยะระยะ บางครั้งถึงกับยกมือขึ้นปิดหน้าเสียงสะอื้นแรงจนคนข้างๆต้องเอาทิชชู่ส่งให้ ฮือทำไมต้องมาเกิดกับพี่ด้วย ฮือ เราเพิ่งอยู่ด้วยกันได้ไม่นานนี้เองฮือผู้คนที่มาร่วมงานต่างมองด้วยความสงสาร บางคนถึงกับน้ำตาซึมไปกับเธอ บางคนลุกขึ้นมาช่วยพัดให้บ้างก็เข้ามาปลอบด้วยความเห็นใจ ไม่มีใครรู้เลยว่า ด้านในของหญิงม่ายวัยห้าสิบปลายนั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ในใจของแม่สมใจไม่มีน้ำตา ไม่มีความโศกเศร้า มีเพียงเสียง เยาะหยันเบาๆ วนเวียนในหัว ก้อนเอ๋ย คนอย่างเธอคิดจะเล่นเกมนี้กับพี่เหรอ พี่เล่นมาก่อนเธอตั้งแต่เธอยังหัดโกหกแม่อยู่เลย วันสุดท้ายของการสวดศพ วัดเล็กๆกลางชุมชนที่ไม่เคยมีงานศพหรูหราเท่านี้มาก่อน บัดนี้ประดับไปด้วยดอกไม้สด นับร้อยกลิ่นหอมฉุนผสมกลิ่นเทียนและควันธูปตลบอบอวนในอากาศ ศพของกรนอนนิ่งในโลงไม้หุ้มทอง ตั้งประหง่านอยู่หน้าพระประธาน เสียงสวดของพระสงฆ์ดังสอดประสานไปกับเสียงกระซิบจากแขกในงาน สงสารพี่สมใจจัง รักเขาขนาดนั้นดันมาเสียก่อนวัย บางคนว่าเป็นเวรกรรม บางคนว่าเขาคงทำบุญมาน้อย แม่สมใจนั่งสงบในชุดดำสนิทหน้าตาเรียบนิ่ง มีน้ำตาหยดลงมาหญิงม่ายที่สูญเสียสามีวัยหนุ่ม เธอยกมือไหว้พระเป็นระยะฝืนรับแขกด้วยรอยยิ้มบางๆ คนที่งานศพต่างพากันสงสารเธอ เมื่อศพของกรถูกนำเข้าเตาเผา แม่สมใจยืนดูอย่างสงบนิ่งดวงตาเหม่อ มองเปลวไฟที่ลุกโชนในเตาเผาศพ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆ สู่สุคตินะ ที่รักจ๋า ขอบใจที่ช่วยทำให้แผนทุกอย่างสมบูรณ์ เปลวไฟลุกวาบสุดท้าย ก่อนประตูก็ปิดลงช้าๆ หลายวันต่อมาหลังจากงานศพกรจบลงเงียบๆ ขณะที่หมู่บ้านยังคงพูดถึงข่าวอุบัติเหตุไม่ขาดปาก มีชายหนุ่มในชุดสูทเรียบร้อย เดินทางมาถึงบ้านสวนของแม่สมใจ พร้อมแฟ้มเอกสารหนาเตอะของบริษัทประกันชีวิต เขานั่งลงบนชุดรับแขกไม้สักใต้ชายคาบ้าน เปิดเอกสารต่อหน้าแม่สมใจด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะกล่าวว่า ตามเอกสารฉบับนี้ คุณกรณ์ได้ทำประกันชีวิตไว้ในวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท และระบุให้คุณสมใจเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงผู้เดียวครับ หญิงม่ายวัยห้าสิบปลาย รับแฟ้มเอกสารอย่างสุขุม รอยยิ้มบางๆ ผุดขึ้นที่มุมปาก ก่อนจะเซ็นชื่อรับเอกสารด้วยมืออันมั่นคง ไม่มีความตกใจ ไม่มีแม้แต่คำถาม เธอเตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่กรเซ็นเอกสารขอจดทะเบียนสมรส เธอก็แนบสำเนาทุกอย่าง พร้อมยื่นเรื่องทำประกันชีวิตทันที โดยที่กรไม่ได้แม้แต่จะอ่านรายละเอียด ชายหนุ่มผู้นั้นไม่รู้เลยว่า วันที่เขาจับมือเธอจรดปากกาเซ็น คือวันที่เขากลายเป็นทรัพย์สินทางการเงินชิ้นหนึ่งที่มีอายุใช้งานจำกัด ไม่มีใครสงสัยการตายของกรเป็นเพียงอุบัติเหตุ กลางดึกคืนนั้น ฝนตกหนัก ถนนลื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปว่ารถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ริมทาง ไม่มีรอยเบรก ไม่มีรถคันอื่นเกี่ยวข้อง และกรตายทันทีในที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันพี่สมใจได้แอบเรียกช่างประจำสวนคนหนึ่งมาซ่อมรถ บอกเพียงว่ารถของกรมีเสียงแปลกๆ เวลาเลี้ยว ไม่มีใครเฉลียวใจว่า ที่แท้เธอแค่ต้องการเปลี่ยนสกรูตัวเล็กๆ บนล้อรถ สกรูที่ดูปกติทุกประการ แต่เธอรู้ดีว่าถ้ามันคลายตัวเพียงเล็กน้อย เมื่อเจอกับแรงเหวี่ยงในทางโค้ง และแรงกดจากยางที่ร้อนจัดหลังขับนาน มันจะทำให้ยางระเบิด ค่ำคืนนั้นกรบอกเธอว่าจะขับรถออกไปซื้อของในตัวเมือง พี่สมใจยิ้มอย่างอ่อนโยน ส่งยิ้มและจูบเบาๆที่หน้าผากเขา ขับรถดีๆนะจ๊ะ เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันจะเป็นประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยินจากเธอ และเมื่อรถพุ่งเข้าสู่ทางโค้ง เสียงปัง ดังสนั่น พร้อมแรงกระแทกที่ทำให้รถหมุนคว้าง ไม่มีเบรก ไม่มีการควบคุม มีเพียงเงาไฟที่ลุกพรึบขึ้นมาท่ามกลางสายฝน เช้าวันหนึ่ง แดดอ่อนยามเช้าส่องลอดผ่านยอดทุเรียนใบใหญ่ แม่สมใจนั่งอยู่ที่ระเบียงไม้หน้าบ้านในชุดผ้าฝ้าย เรียบง่ายแก้วกาแฟเซรามิก วางอยู่ข้างมือ กลิ่นหอมของกาแฟดำลอยคลุ้งเคล้ากับกลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืน เธอจิบกาแฟช้าๆก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆ ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ในสวนนี่แหละ สวยได้ก็โรยได้ เก็บได้ก็ร่วงได้ แต่บางต้นมันต้องถอนทิ้งก่อนจะทำร้ายต้นอื่น สายลมยามเช้าพัดโชยผ่านใบไม้ไหวกระทบกันเบาๆ แม่สมใจเหยียดยิ้มจางๆ มองไปยังแปลงทุเรียนที่กรเคยเดินตากแดดช่วยเก็บผล ขอบใจนะกร เงินห้าสิบล้านของเธอจะทำให้พี่ใช้ชีวิตสบายไปอีกสิบปี ขอบคุณที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ